อ่าสวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer ตอนนี้เป็นอ่าอยู่ในเกม Zombie Hunter นะ
เชิญ
ไปลุยกันดีกว่า
เชิญมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเชิญ
เชิญไม่ได้ ถ้าเชิญมันมันย้ายเซิร์ฟไปเฉย เนี่ยกดเข้าแล้วก็จอยแล้ว ไอ อันนั้นอันที่สองอะที่เป็นรูปออสติน
ผมเข้าห้องอาติแล้ว
อ๋อเข้ามาแล้วเหรอ มาเต้นพร้อมแล้ว ไปลุยเลย
ดาดีดาดาดีดาดาดีดา ใครเกลียดซอมบี้บ้างนั่นแหละนั่นเป็นเอง
นั่นคือติน ซอมบี้คือออสติน
ผมมีอีก skill หนึ่งด้วยนะเพิ่งสุ่มมาได้แต่ยังไม่ใช้ตอนนี้หรอก เอาไว้ใช้รอบหน้า เพราะว่ามันต้องเปลี่ยน skill ใหม่ใช้ skill เดียว
เก็บกล่องย่างเนี่ย กล่องเนี่ย กล่องซ้ายมือ
เชิญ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 
เอาเลยเต็มที่ครับผมเล่นกันเลย เปลี่ยน skill ดีกว่า เอ่อ สินค้าคงคลัง อันนี้อะไรอะ magnum shot หนึ่ง เหมือนกันเลย ไม่ต่างกัน โอเค ใช้ได้ อันนี้ก็มี ของดีๆใช้แล้วสองอัน
อะไรพี่คิดดีอีก
ธนูไง ตินบอกธนูดีไหมเหรอ
เฮ้ย โอเคว่าหวานได้สี่เปอร์เซ็นต์ ได้ปืนสี่
F
เก่งดี ว่าหวานได้ปืนสี่เปอร์เซ็นต์เก่งดี
โอ้ อ่ายิงเด้งคืออะไร โอ้ยไม่ถึง ก็แค่ skill เนาะ มา
เดี๋ยวเราเราได้เอ
let's go let's go
ง
ไปเลย มีของร่วงไหมน่ะ โอเค มีเพิ่มเพื่อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ ซอมบี้เพียบ ไปมาทำอะไรกันเยอะแยะ ทำอะไรกันเยอะแยะ ตุยเยอะยัง ตุยแล้ว
อ่ะพี่คิดมีเยอะเลยพี่คิดมีไม่ต้องพูด ไม่ใช่พี่คิดไม่ต้องพูดจริงนะ อันนี้พี่คิดแบบเยอะจริง
เยอะจริงจังเลย เอามาจากไหนกันเยอะแยะ โอ้ เพียบเพียบ
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตบเหรอ ยิงเข้าไปครับ ยิงเข้าไป
ก็มา
ดูอยู่
โอ้ยตัวพ่นมา ยังยังไม่ยอมตุยครับไม่ได้ของ drop เลยอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้ของดอก
ไม่มีของ drop เลยครับ
นี่ได้ของดอกสี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
สี่สี่สิบ
ยิงเข้าไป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 น้องๆตุยยี่ไปเสีย ย้ายห้อง
เอสคิงดอม
เหมือนมีคนเข้ามานะมีคนเข้ามาป่ะไม่มีนี่ เออ โอเคเฮ้ยโอ้โหโดนบอสมาแล้ว ไม่มีฮิวด้วย เอาเลยจ้าได้กันไปเลยจ้า <coughs> ถอยก่อนถอยก่อน skill ไม่มีครับ skill ไม่มี เอ้ยอะไรนะ ไม่โดนเอ้ยโดน หลบครับยิงเข้าหน้า มามาเลยไม่กลัวครับผมบอส มาเลย มาเลยมาเลยปล่อยมาเลยยิงหัวอย่างเดียวครับ หัวอย่างเดียวครับเรียบร้อยครับ
เกมมาตายละ
อะไร drop บ้าง
ยิงได้อะไร
เฮ้ยก๊อกอีกแล้ว
ฮะ
ก๊อกอีกแล้ว ปืนก๊อกเลเวลอะไรแล้วเนี่ย
พี่คิดอะกด
ไปต่อไปต่อ
กดสีเขียวต้องกดสี
ตินไปต่อเลย จะได้ไม่เสียเวลา ได้ special มาโอเค เลเวลเธอ up ยังคุณออส พี่คิดเลเวลอะไรนะ
ตีได้สิบแปด เฮ้ยสิบสองได้ไง
สิบเก้า โอเคใช้ได้
ไม่คิดว่าสิบสองได้ไง
คิดว่าสิบสองเลยเหรออ๋อมาเล่นในในโหมด hard เนี่ย
นี่ว่าสิบสองเลยนี่ว่าสิบแปด
ฮะ
พี่คิด
สิบแปดแล้วเหรอ
พี่คิด พี่คิดสิบสอง
อ่ะ
เลเวลเท่าไหร่ละ
เมื่อกี้พี่คิดเวลแปดไม่ใช่นะ
สอง
สอง
ไม่รู้
เมื่อกี้พี่คิดเวลแปดไม่ใช่นะ
อ๋อหมดแล้วโอเค quest สินค้าคงคลัง
พี่ตู
ไปลุยกันดีกว่าครับผม
ลูกซองดีปิด ลูกซองดี พี่คิดลูกซองดี
หมดยัง
ที่สุด
ลูกซองดีสุดเหรอ
ดีสุดดี
จริงว่าโอ๊ย
ก็มันยิงหลายๆนัดอะ ยิงหลายๆนัดไหม
ทุกปืนทุกปืนนี้ได้หลายนัดเหมือนกันแล้ว
<laughs> มา
หมายถึงยิงยิงยิงรอบหนึ่งออกไปหลายนัดเหรอ
ใช่
จริงๆ
อันนั้นตัวตัวได้อยู่ ระยะไกลต้อง เอ เค แต่ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เอาทำไมตินยิงไกลจากซอมบี้ทำไมตินยิงโดน
ตินแม่นเกิน
ถ้ามันมีลูกศรให้ เล็ง
เฮ้ยดอกแหวนมาอีกแล้ว
ใครเจ๋งที่สุด
ออติน
มือ ตินเวลเยอะกว่าพี่คิดล้านเท่า
ล้านเท่าเลยเหรอ
อ่าก็พี่คิดเวล
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เลเวลเยอะกว่าสองเท่าแล้วเอาสิ
โดจะไปปั๊มอีกแล้วเฮ้ยพรุ่งนี้มันหยุด หยุดเหรอ
เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยรออึ้งไว้เลยเลย
พรุ่งนี้หยุดเหรอ
ขอฟาร์มขอฟาร์มแป๊บหนึ่ง
พรุ่งนี้พี่คิดหยุดเหรอ
ไม่ฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟาร์มตั้งแต่เริ่มเลย
เย็นเลยใช่ป่ะ
เอ้ยอย่าปั๊มดิตินปั๊มด้วยพี่ตินกลับโรงเรียนมา เอาเอาอันนี้มาด้วยนะป้าป๋า
จริง
แต่วัน
เอา
แต่วันเสาร์นี่แหละ
วันเสาร์ยาวๆใช่ป่ะ
ป้าป๋าเป็นรถใหญ่
โอเคสุดๆเดี๋ยวจะเอาสเกลศูนย์จุดหนึ่งมาโชว์ให้ดูวันเสาร์
ว้า
ยิงมีเหรอ
มี skill เนี่ย สเพชรโคตรได้ยากเลยนะ
ทำไมบอสยิงแป๊บเดียวตายเลย ทำไมเราสู้กันเยอะจัง
ไปยิงแรงแล้วไงยิงเข้าหัวอย่างเดียวเลย
ยิงเข้าลูกตาดิ ป้าป๋ายิงเข้าลูกตาดิ
ยิงไม่เข้าเลยไกลเกิน ลำบากกันไหมครับช่วยยิงครับ
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ตอนตอนตินาไปเรียนตินเรียนใช่ไหมตินอันนี้ก่อนเลย
โอ้ยโอ้โดนยิง
ตินเออเล่นเกมเนี่ยก่อนเลย
เรียบร้อยครับ
โย่วิ่ง ที่เวลสิบแปด
เก็บหมดฮะ
สิบเก้าที่คิดเวลอะไรละ
โอ้ยได้ ชุดใหม่มา
หืม
สุดยอด นี่ไง ชุดเกราะชุดเกราะ
พี่คิดเวลสิบสี่ใช่ไหม
ต่อเลยไหม
เอาเลยให้พี่คิดเวล ให้พี่คิดเวลอันนี้เลย
ให้คิดเวลเยอะๆเลยใช่ป่ะ
เวลสิบสิบเจ็ดเฮ้ยสิบเจ็ดเลย ให้พี่คิดเวลใกล้ตินอ่ะเวลอีกหนึ่งรอบ
ตอนนี้เรา เวลเท่าไหร่นะพี่คิด
สิบสี่
สิบสี่เหรอ
ใช่ ก็พี่คิดปั๊มได้ประมาณหนึ่งอัน ปั๊มได้ประมาณสองเลย
สิบสี่จริงด้วย อัพ skill ก่อน เอ่อ
พี่คิดต้องเวลอีกเวลหนึ่งอ่ะ
ออเวลยังไม่อัพเลยสิบเก้า สินค้าคงคลังอัพเป็น อ่าโอเค เกาะใหม่ ใช้ไล่กว่าเดิมนะฮะ โอ้ยชุดใหม่สวยมากไม่อยากจะบอก
ชุดใหม่ค่ะ
อ้าวทำไมพูดงั้นลูก
ชุดเดิมดีอยู่
จริงปะเนี่ย
จริง ใครเวลเก้ากากมาก ใครเวลสิบแปดนี่เก่งมาก ซอมบี้เวลสิบแปดทำไมเลย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด สนิทกระตุกมากเลยอะ
ซอมบี้เวล เมื่อวานค้างมาก เมื่อวานเออเดินแล้ว เพื่อเล่นเหล็ก
กระตุก
เออนิดหน่อยอ่ะติดเหล็กเลยจึงขยับเทพไม่ได้เลย slow slow แล้ว slow เห็นเพื่อนเดินแล้ว slow จึงก็เดินแล้วก็ slow
ไป let's go
พี่คิดเวลสิบแปด ตอนนี้ไต้หนึ่ง
มีเพชรเจ็ดสิบเพชรเอง
อินเพชร เจ็ดเอง ยิงหัว
มาเข้ามา เฮ้ยมีแหวน ตรงนู้นตรงนู้นสุดยังตรงนู้นสุดยัง เฮ้ยเจอบอสแล้วเหรอ
ทำไมเร็วจัง แค่ด่านสองเองเจอแล้ว
สุดจริง reload ครับ reload ยิงกันเข้าไป
เลือดติมีเยอะอยู่แล้ว
ฝากด้วยฝากด้วย
เลือดติมีเยอะอยู่แล้ว ยิงอันหนึ่งเต็มตายอ่ะ
ฝาก ฝากก่อกวนด้วย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ป๊าป๋าตอนนี้จินถ้าเออจินโดนอีกนั้นหนึ่งจินตายเลย
จริงปะเนี่ย
จริงเลือดเหลือหกสิบ เลือดเหลือสิบ ลืมไปจินตายได้ ระวังนะว่าห้ามอยู่ใกล้ไม่งั้นตาย
เดี๋ยวรอให้
แล้วเอาตินตายไปแล้วนะ
ตายแล้วเหรอ
ผมบอก
ไม่เป็นไร
ตายแล้วเหรอ
ไปแล้วหนึ่งรอบ
เกิดได้ปะ
ได้ ขอของดีแล้วเก่ง
ได้ปืน shotgun มา
ฮะ
shotgun shotgun ดีจริงเปล่า
พี่คิดไป กดสีเหลือง
อ้าวจนเพื่อนออกอ่ะคิดดูดิ
กดมาแล้ว
กดสีเหลือง
กดแล้วฮะออกเหรอ
กดแล้ว
ใช่
กดเข้าไปแล้วอ่ะ
ว่าแต่พี่คิดเออ
โอเคเดี๋ยวออกไป
พี่คิด อิ่มเลยวันนี้วันนี้อิ่มมาก
มาสเตอร์
วันนี้จริงอยากอิ่ม
พี่คิดออกไปแล้วเนี่ย
อ่า
อันนี้ quest
อืม
มา ยิงเพิ่ม
นี่
ไม่ได้มาเหรอ
ได้มา
กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มัน เอ เค
ได้ เอ เค มาเหรอ จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ได้ดาบ
อ๋อ
ดาบหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
ดาบหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่เคยสุ่มได้
ของยากเลย
นั่นเรียกว่าสุ่มหรือนะ นั่นเรียกว่าสุ่มหรือนะพี่คิด
สุ่มยังไงให้ได้น่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่แหละต้องใช้ครับผม สถานประกอบพยาบาลนี่
เออพี่คิดไปกันกันก่อนไหม
สองอันเลยเหรอ โอ้ดอกสองอันคุ้มคุ้ม
นั่งรอพ่อ
ไปวิ่งไป quest อะไรเนี่ย quest โอ้ มาหัวเข้าไปซะ
power บวกเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ power ก็
เพื่อนยิงแรงจังอะ
power
เรียบร้อยเข้ามา
พี่คิดอย่าเพิ่งไปนะปืนนี้แรงกว่า
โอ้เก้าสิบสามเลยเหรอ
จ้า
ปืนสี่เปอร์เซ็นต์นะ
จ้า
เออ
แม่พูดจาทำไม
ก็จ่ายเฉยเลยแหละ อ้า เข้าบอสละแป๊บเดียว
ขายลูกซอง
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป reload reload ยิงเข้าไป
พี่คิด
เข้าไปเข้าไป
อืม
อยากตามหาเพชรไหมล่ะ
ไม่
ทำไม อ๋อลืมไปพี่คิดได้ของดีแล้ว
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป วัดวัตเตอร์ยิงแรงมากเลยอะ โอเคเรายิงของเราบ้างเก็บแต้มเนี่ย
ถ้าปากทำไมปากมีเลือด
ปากเป็นมีเลือด
ปากคือรู้สึกว่ามีเลือด
จริงไหมเนี่ย
ไม่จริง ปากคือมันมันเหมือนรู้สึกเค็มๆ
เค็มๆ ไม่รู้ครับ
อุ้ยเฮ้ยว่าผ่าปืนนี่แรงแทงมันหัว ปืนนี่แรงแทงมันหัว
โหร้อยยี่สิบกว่าเลยเหรอ
อันนี้หกสิบ
ไปดีกว่า
ไม่ป่าแต่ถ้ามันตัวใหญ่นะ
มาลองไปเล่นกันดูนะครับผมเกมนี้สนุกดีนะฮะ
อืมใครถีบ
เก็บเลเวลแล้วก็มีด่านให้เลือกไปเรื่อยๆนะ
พี่เคส
วันนี้เก็บไป
เอา
สองสามเลเวลเหมือนกัน
ไป ไปกัน
นะแล้วเจอกันครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยหวัดดี